สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เคลิซี่ อิเฮียนาโชศูนย์หน้าชาวไนจีเรีย กล่าวขอบคุณเพื่อนร่วมทีมและทุกคนที่เลสเตอร์ หลังเจ้าตัวยิงแฮตทริกได้ในเกมกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดศึกพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่ผ่านมา อิเฮียนาโชทำแฮตทริกแรกให้กับเลสเตอร์ซิตี้หลังย้ายมาจากแมนซิตี้มาร่วมทัพเลสเตอร์ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด โดยกองหน้าไนจีเรียนทำไปแล้ว สิบ ประตูทุกรายการในฤดูกาลนี้ ผมดีใจและมีความสุขกับเกมนัดนี้ ผมเฝ้ารอวันนี้มานาน ผมดีใจที่มันมาถึง และก็คว้าโอกาสเอาไว้ได้ ขอขอบคุณเพื่อนร่วมทีมผู้จัดการทีม และทีมงานของสโมสรที่ให้โอกาสกับผม รวมถึงเพื่อนร่วมทีมที่ผลักดันให้ผมได้พัฒนาตัวเองมาถึงจุดนี้ เพื่อนของผมน่าจะมีความสุขของผมไปด้วย พวกเขายินดีกับแฮตทริกของผม เราคือครอบครัว ผมดีใจที่ได้พวกเขาเป็นเพื่อนร่วมทีม วันนี้ผมมีความสุขมาก หวังว่าทุกคนจะเล่นด้วยฟอร์มที่ดีที่สุดต่อไป เราจะเดินหน้าสู่ความสำเร็จไปด้วยกัน อิเฮียนาโชกล่าวทิ้งท้าย เลสเตอร์ซิตี้ประกาศเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับเชนฟลินต์กองหลังดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีจากเลสเตอร์ซิตี้ชุด ยู ยี่สิบสาม ฟลินต์ย้ายมาร่วมทัพเลสเตอร์อะคาเดมี่เมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบแปด ลงสนามให้กับเลสเตอร์ซิตี้ชุด ยู ยี่สิบสาม และ ยู ยี่สิบเอ็ด รวม สิบแปด นัดในฤดูกาลนี้ ฟลินต์ทำประตูตีเสมอให้กับทีมในศึก อี เอฟ แอล Trophy กับซัลฟอร์ดซิตี้ก่อนที่เลสเตอร์ชุดเล็กจะดวลจุดโทษผ่านเข้าไปสู่รอบ สาม ได้สำเร็จ ผลงานโดดเด่นของฟลินต์ในฤดูกาลนี้ทำให้ถูกเรียกตัวติดทีมชุดใหญ่ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดพบกับไบรตันและยังมีรายชื่อในทีมเลสเตอร์ซิตี้ชุดลุยยูฟ่ายูโรปาลีกในฤดูกาลนี้ ตุตโตสปอร์ตชี้เรอัลมาดริดเตรียมเดินหน้าคว้าตัวคิเลียนเอ็มบัปเป้ศูนย์หน้าทีมชาติฝรั่งเศสวัย ยี่สิบสอง จากปารีสแซงต์แชร์แมงในซัมเมอร์นี้ มากกว่าการเทน้ำหนักไปที่การคว้าคริสเตียโนโรนัลโดกลับมาจากยูเวนตุส สถานการณ์ดังกล่าวทำให้ปีศาจแดงกลายเป็นตัวเต็งที่จะคว้าโรนัลโดหวนคืนสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้ง หากพลพรรคเบียงโคนารีตัดสินใจปล่อยเขาออกจากทีม เจอร์เกนคล็อปกุนซือของหงส์แดงลิเวอร์พูลยืดอกยอมรับว่าทีมตกอยู่ในสถานการณ์ที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ในการพาทีมจบฤดูกาลด้วยการคว้าท็อปโฟร์ของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ หงส์แดงตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากจากปัญหาบาดเจ็บระนาวของบรรดาแข้งคีย์แมนหลายคนจนทำให้พวกเขารั้งอยู่อันดับ หก ของตาราง ตามหลังเชลซีในอันดับ สี่ เพื่อโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่ ห้า แต้ม หลังการแข่งขันนัดที่ ยี่สิบเก้า